สวัสดีครับประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน ในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงวันนี้นะครับ คือวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีการระบาดไปแล้วถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ประเทศ มีจำนวนผู้ป่วยรวม หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสาม รายทั่วโลกนะครับ และประเทศไทยเองด้วย จนถึงวันนี้ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย รักษาหายกลับบ้านแล้ว สามสิบแปด ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย และยังไม่พบมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานั้นประเทศไทยก็สามารถที่จะชะลอการแพร่กระจายของโรคได้ดี ด้วยระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็ง และด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับ แต่การระบาดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นั้น มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งสาเหตุสำคัญก็อาจจะเกิดจากการรวมตัวของประชาชนจำนวนมาก แล้วเป็นช่วงที่มีจำนวนผู้ป่วยเกิดขึ้นมากทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับ เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ประชาชนย่อมมีความห่วงกังวลนะครับ บางท่านอาจจะรู้สึกกลัวการติดเชื้อเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะมีการเสนอข่าวการแพร่ระบาด และผู้เสียชีวิตในต่างประเทศจำนวนมาก รวมถึงมีข่าวสารมากมายนะครับ ที่อาจจะไม่ได้ผ่านการคัดกรอง ได้ส่งถึงมือประชาชนอย่างรวดเร็วนะครับ ในข่าวสารเหล่านั้นบางส่วนก็ไม่เป็นความจริง จนทำให้เกิดความตระหนกแตกตื่น เริ่มมีการกักตุนหน้ากากอนามัยและสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งไม่มีความจำเป็นนะครับ ในสถานการณ์เช่นนี้ ผมขอย้ำว่ารัฐบาลไทยไม่เคยนิ่งนอนใจนะครับ จนถึงวันนี้รัฐบาลและทุกภาคส่วนก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันทำงาน ในการที่จะคัดกรองผู้ป่วยตามมาตรฐานสากลอย่างมีประสิทธิภาพ มีการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่รวดเร็วและเชื่อถือได้ มีการจัดเตรียมบุคลากรทางการแพทย์ สถานพยาบาล และเวชภัณฑ์ทั่วประเทศอย่างเพียงพอ เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อและสร้างความมั่นใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ผมเองนั้นถือว่าบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนั้นคือหัวใจสำคัญนะครับ ในการที่จะควบคุมการระบาดและรักษาโรค รัฐบาลจึงให้การสนับสนุนและดูแลอย่างเต็มที่ ทั้งอุปกรณ์ความปลอดภัย ตลอดจนการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ องค์การอนามัยโลกได้ประเมินว่าการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั้นจะเป็นการระบาดเป็นวงกว้าง โดยคาดว่าจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก และอาจจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่นเดียวกับประเทศอื่นทั่วโลก เพื่อจะลดการสูญเสียให้น้อยที่สุด รัฐบาลก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินมาตรการอย่างเข้มข้น เพื่อหยุดการแพร่กระจายเชื้อโดยงดกิจกรรมในสถานที่ที่มีการชุมนุมจำนวนมากนะครับไปสถานที่มีความเสี่ยงสูง เช่นสถานบันเทิงสนามกีฬาและสถานศึกษา ยกระดับการคัดกรองผู้เดินทางเข้าประเทศอย่างเข้มข้นประเทศไทยจะชนะการต่อสู้กับไวรัสนี้ก็ด้วยความร่วมมือของประชาชนโดยการงดการเดินทางไปต่างประเทศในช่วงเวลานี้หรือในกรณีกลับจากกลุ่มประเทศที่เสี่ยงต้องกักตัวอย่างเคร่งครัด สิบสี่ วัน รักษาสุขอนามัยส่วนตัวเพื่อป้องกันการติดเชื้อได้แก่กินร้อนอาหารปรุงสุกใหม่สะอาดไม่กินของแปลกช้อนเราแก้วเรา ห้ามกินน้ำแก้วเดียวกันสวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่เสี่ยงคนไม่ป่วยใช้หน้ากากผ้า แต่ถ้ามีอาการป่วยก็ควรสวมหน้ากากอนามัยนะครับล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆกรณีที่ต้องไปที่สาธารณะและต้องจับลูกบิดประตูราวรถเมล์ปุ่มกดลิฟต์บันไดเลื่อนห้องน้ำเป็นต้น สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรครุนแรงก็ได้แก่ผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังเช่นโรคปอดโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงต้องช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพนะครับให้แข็งแรงกินยาอย่างสม่ำเสมอเพราะหากติดเชื้อแล้วจะมีอาการหนักนะครับและมีโอกาสเสียชีวิตสูง การหลีกเลี่ยงการไปสถานที่แออัดก็เช่นกันนะครับที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกเพราะมีโอกาสจะแพร่เชื้อหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรจะสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ยืนห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตรโดยเฉพาะยิ่งผู้เจ็บป่วยไม่สบาย รู้สึกไม่สบายก็ควรอยู่บ้านนะครับ ต่อไปก็คือการกักตุนของนะครับอย่าเพิ่งไปกักตุนของ อย่าวิตกนะครับกังวลจนเกินไปนะครับก็มีการยืนยันมาแล้วว่ามีความพร้อมในการดูแลเรื่องเหล่านี้นะครับขอให้มีความเชื่อมั่นในรัฐบาล เราจะจัดการให้มั่นใจได้ว่าจะมีหน้ากากอนามัยเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้อย่างเพียงพอนะครับคราวนี้อยู่ในขั้นตอนการปรึกษาหารือหาแนวทางหาจำนวนให้เพิ่มขึ้นนะครับขอความร่วมมือกับผู้ที่ยังไม่มีอาการไม่มีประวัติเสี่ยงติดเชื้อและแพทย์วินิจฉัยแล้วว่ายังไม่มีความจำเป็นต้องตรวจ ก็ขอให้สังเกตอาการต่อไปนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายและจะได้มีชุดตรวจเพียงพอสำหรับผู้ที่จำเป็นต้องใช้จริงๆเท่านั้น เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการตรวจยังมีราคาแพงอยู่และหมอพยาบาลผู้ที่เข้าไปทำการป้ายจมูกป้ายคอเพื่อเก็บเชื้อไปส่งตรวจนั้นต้องใส่ชุดป้องกันตัวอย่างรัดกุมนะครับและต้องใช้เวลาในการตรวจตั้งแต่การเตรียมอุปกรณ์และการใส่ชุดไปด้วย ขอความร่วมมือนะครับหยุดการกระจายข่าวที่ไม่เป็นความจริงสร้างความแตกตื่นให้กับประชาชน และก็ก่อนจะมีการกระจายข่าวใดๆขอให้มีการตรวจสอบความถูกต้องเสียก่อนนะครับ การระบาดของโรคนี้นะครับเราต้องทำความเข้าใจร่วมกันว่ายังคงดำเนินไปอีกระยะหนึ่งผมรู้ว่าพวกเราทุกคนต้องลำบากนะครับต้องเจ็บปวดแต่เราก็ต้องอดทนเพื่อจะร่วมกันฟันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับผมขอขอบคุณผู้ปฏิบัติการทุกฝ่ายและประชาชนทุกคนนะครับประเทศไทยต้องชนะครับ